ข่าวประจำสัปดาห์ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดบุรีรัมย์ ระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ ถึง สาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบสามจุดศูนย์ศูนย์ น นางสาวมนรัตน์ โถนแก้ว สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดบุรีรัมย์ พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ในสังกัด เข้าร่วมประชุมกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ครั้งที่ สองทับสองห้าหกหก ประจำเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อหารือข้อราชการ และกำหนดแนวทางในการปฏิบัติงานร่วมกัน ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ โดยมีนายนิยม สองแก้ว อธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน เป็นประธานในการประชุม เวลา สิบสามจุดสามศูนย์ น มอบหมายให้นายชำนาญเกียรติวงศ์นอก นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ ประชุมหัวหน้าส่วนราชการ สังกัดกระทรวงแรงงานจังหวัดบุรีรัมย์ ศูนย์ประสานงานและสนับสนุนเครือข่ายแรงงานนอกระบบจังหวัดบุรีรัมย์ และศูนย์ปฏิบัติการป้องกันการค้ามนุษย์ด้านแรงงานจังหวัดบุรีรัมย์ ครั้งที่ สองทับสองห้าหกหก ณ ห้องประชุมฝ้ายคำ ชั้น สาม ศาลากลางจังหวัดบุรีรัมย์ โดยมีนายจำเริญแหวนเพชร รองผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์ เป็นประธานในการประชุม วันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา เก้าจุดศูนย์ศูนย์ น นางสาวมนรัตน์ โถนแก้ว สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดบุรีรัมย์ ประชุมข้าราชการ พนักงานราชการ และเจ้าหน้าที่ในสังกัด เพื่อติดตามผลการดำเนินงานประจำเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก มอบหมายให้นางสาวรสนี คงไทย นักวิชาการแรงงานชำนาญการ เข้าร่วมประชุมชี้แจง แนวทางการพิจารณาเห็นชอบ หลักสูตรเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยในการทำงาน ระดับหัวหน้างาน ระดับบริหาร ผ่านระบบ Zoom Meeting โดยมีนายนิยม สองแก้ว อธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน เป็นประธานเปิดการประชุม เวลา สิบสามจุดศูนย์ศูนย์ น นางสาวมนรัตน์ โทนแก้ว สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดบุรีรัมย์ พร้อมด้วยนายธีรชัย จุ้ยประโคน นิติกรชำนาญการ และนางลิลพัฒน์ อารมณ์เพียร นักวิชาการแรงงานชำนาญการ เข้าร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์ เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง สมเด็จพระนางเจ้า พระบรมราชินี ประจำปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ห้องประชุมศาลาโชติยานานุสรณ์ วัดกลางพระอารามหลวง อำเภอเมืองบุรีรัมย์ จังหวัดบุรีรัมย์ โดยมีนายชัยวัฒน์ จุนธีรพงศ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์ เป็นประธานในพิธี มอบหมายให้นางพรรณิภา พิมเสน เจ้าพนักงานการเงินและบัญชีชำนาญงาน เข้าร่วมประชุมชี้แจง ข้อตรวจพบ ข้อเสนอแนะ จากการตรวจสอบภายใน และแนวทางการป้องกันการทุจริตการรับเงิน การจ่ายเงิน ครั้งที่ หนึ่งทับสองห้าหกหก ผ่านระบบ Zoom Meeting วันที่ หนึ่ง มีนาคม สองพันห้ ร้อยหกสิบหก เวลา สิบจุดศูนย์ศูนย์ น นางสาวมนรัตน์ โทนแก้ว สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดบุรีรัมย์ พร้อมด้วยนางรินรพัฒน์ อารมณ์เพียร นักวิชาการแรงงานชำนาญการ และนายวีระศรีแย้ม นักวิชาการแรงงาน ลงพื้นที่เยี่ยมชมสถานประกอบกิจการที่เข้าร่วมโครงการแรงงานพันธุ์ดีตามวิถีเศรษฐกิจพอเพียง และชี้แจงหลักเกณฑ์การคัดเลือกสถานประกอบกิจการ เพื่อเป็นต้นแบบแรงงานพันธุ์ดีตามวิถีเศรษฐกิจพอเพียง ณ บริษัทสยามโมดิฟายสตาร์ช จำกัด นายเอกวัฒน์ พวงประโคน นายอำเภอโนนดินแดง เป็นประธานในพิธีมอบเงินค่าจ้าง ตามคำสั่งพนักงานตรวจแรงงาน ให้แก่นางดำรงบุญกอด กับพวกรวม แปด คน รวมจำนวนเงิน ห้าหมื่นสามพันเก้าร้อยยี่สิบ บาท โดยมีนายชำนาญ เกียรติวงศ์นอก นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ พนักงานตรวจแรงงาน เป็นผู้ดำเนินการให้นายจ้างจ่ายค่าจ้างให้แก่ลูกจ้างผู้ร้องรายนี้ วันที่ สอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา แปดจุดสามศูนย์ น นางสาวมนรัตน์ โทนแก้ว สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดบุรีรัมย์ พร้อมด้วยนายวรวิทย์ สาโทรัตน์ นักจัดการงานทั่วไปชำนาญการ และนางสาวชนานันท์ ช่างกระโทก นักวิชาการแรงงาน ร่วมพิธีถวายราชสักการะแด่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร เนื่องในวันมาตรฐานฝีมือแรงงานแห่งชาติ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ หอประชุมจังหวัดบุรีรัมย์ โดยมีนายชัยวัฒน์ จุนธีรพงศ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์เป็นประธานในพิธี มอบหมายให้นายชำนาญ เกียรติวงศ์นอก นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ เข้าร่วมโครงการเสริมสร้างวินัยคุณธรรมจริยธรรมและจรรยา สำหรับข้าราชการกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผ่านระบบซูมมีตติ้ง มอบหมายให้นางรินรพัฒน์ อารมณ์เพียร นักวิชาการแรงงานชำนาญการ เข้าร่วมอบรมการจัดสวัสดิการส่งเสริมการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ในสถานประกอบกิจการ ผ่านระบบออนไลน์ วันที่ สาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นางสาวมนรัตน์ โทนแก้ว สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดบุรีรัมย์ และนายชำนาญเกียรติวงศ์นอก นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ ร่วมกับหัวหน้าส่วนราชการสังกัดกระทรวงแรงงาน ประชุมเพื่อติดตามความก้าวหน้าการปฏิบัติงานตามประเด็นแผนการตรวจราชการกระทรวงแรงงาน โดยนางต้องใจสุทัศน์ ณ อยุธยา ผู้ตรวจราชการกระทรวงแรงงาน และคณะเขตตรวจราชการที่ สิบสาม จังหวัดบุรีรัมย์ ณ ห้องประชุมฝ้ายคำ ชั้น สาม ศาลากลางจังหวัดบุรีรัมย์ เวลา สิบห้าจุดศูนย์ศูนย์ น.
ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมสถานประกอบกิจการที่มีการนำเข้าแรงงานต่างด้าว ณ บริษัทฟาร์มพรประเสริฐ จำกัด ธุรกิจเลี้ยงสุกร หมู่ที่ เก้า ตำบลกระสัง อำเภอกระสัง จังหวัดบุรีรัมย์ ในรอบสัปดาห์ พนักงานตรวจแรงงานให้คำปรึกษาเกี่ยวกับกฎหมายแรงงานตามพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงาน พอศอสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด จำนวน แปด คน รับคำร้อง สอง คน เป็นเงินจำนวน หกหมื่นสองพันสองร้อย บาทค่ะ